นี่คือต้นมุ่งมั่ง ต้นมุ่งมั่งหรือทางบ้านเรียกชื่อนะคะ ว่าให้เป็นต้นมั่งคั่งก็เป็นชื่อที่เป็นมงคล แต่ว่าจริงๆแล้วก็ชื่อต้นมุ่งมั่งนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นต้นที่เกิดขึ้นในป่านะคะ ในป่าแถบทางผ่านที่นิชาจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็เลยเอามาให้ชมนะคะ นี่ค่ะมาชมบรรยากาศยามเย็นแล้วก็มาดูต้นมุ่งมั่งนะคะนี่ค่ะ เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีลักษณะแบบนี้เลย เป็น ต้นไม้ที่แบบว่า ก็จะเกิดขึ้นในป่าหรือในทุ่งนานะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะของเขาก็จะมีลูกมีอะไรต่างๆอยู่นะคะ แต่นี่เป็นต้นเล็กนะคะ ไม่ใช่ต้นใหญ่นะคะ ต้นเล็กนะคะ ต้นบ้านนิชาเรียกว่าต้นมุ่งมั่ง ต้นมุ่งมั่งนะคะ นะคะ ใช่ไหมคะ ต้นมุ่งมั่งเนาะนะคะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เห็นแย้งก็แนะนำนิชามาได้นะคะ แต่นิชาคิดว่าเป็นต้นมุ่งมั่ง หลายคนเขาก็บอกว่าเอาไปปลูกจะดีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นความเชื่อของใครของเรานะคะ แต่ว่านิชาก็มาเจอนะคะ เราก็มาให้ชมนะคะ ต้นไม้ป่าที่ ในทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะค่ะ เขาก็อยู่กับธรรมชาติ เกิดกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็พามาดูต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ใหญ่สูง นะคะ จะเป็นต้นสะแบงหรือเปล่านิชาก็ไม่รู้นะคะ ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ก็น่าชมทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ใหญ่ๆเราก็ควรที่จะอนุรักษ์เอาไว้นะคะ เพราะว่าจะได้อยู่เป็นร่มเงาทำให้ สิ่งแวดล้อมดูสมดุล แล้วก็เกิดการสมดุลทางธรรมชาติหลายๆอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ทางเข้าป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์เป็นป่าเล็กๆค่ะนิชาเดินทางผ่านมาทางนี้นะคะ จากที่ทำงานกลับบ้านนะคะ ก็จะเห็นนะคะ แล้วก็มีต้นมุงมังแล้วก็มีต้นไม้อีกหลากหลายนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ มีเครือไม้ต่างๆมากมาย แต่ว่านิชาก็ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าก็เอาต้นไม้มาให้ชมเฉยๆนะคะ ก็เห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีความสวยงามนะคะ มีบรรยากาศที่ดีนะคะ ก็เลยเอามาให้ชมนะคะ นี่ค่ะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ เราก็ควรที่จะอนุรักษ์เอาไว้นะคะ เพื่อความสวยงามและก็ความสมดุลทางธรรมชาติเนาะค่ะนี่นะคะ เห็นไหมคะนี่ เห็นเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ เกิดความสมดุลเนาะยามเย็นๆนะคะ พามาชมไม้ มาชมทุ่ง มาชมป่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเครือไม้เครืออะไรก็ไม่รู้นะคะ บางคนเขาก็บอกว่าเป็นเครืออะไรสักอย่าง นิชาไม่รู้หรอกค่ะนะคะ แต่ก็เป็นเครือไม้นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเครือไม้นะคะ นี่นะคะก็ ประมาณนี้เลยนะคะนิชาก็พามาชมนะคะ นี่ก็คือใบของเขาคืออะไรนิชาก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่สวยงามยามเย็นๆนะคะนิชาก็อยากที่จะพามาชมเนาะนะคะเครือไม้ก็เยอะแยะนะคะ แล้วก็นะคะ เห็นอะไรก็ถ่ายให้ชมบรรยากาศต้นไม้ เครือไม้ที่อุดมสมบูรณ์นิชาก็อยากเอามาให้ชมนะคะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เป็นที่พักพิงเป็นร่มเงา แล้วก็ทำให้สมดุลธรรมชาติดีเยี่ยมค่ะ เห็นไหมคะพื้นป่าพื้นอะไรยังอุดมสมบูรณ์ ความงดงามของธรรมชาติ สวยงามเสมอและสมดุลทางธรรมชาตินะคะ เราควรอนุรักษ์ไว้ เราควรอนุรักษ์ไว้นะคะ เห็นไหมคะว่าความสวยงามเป็นยังไง สวยงามมากๆเนาะนะคะนิชาก็พามาชมนะคะยามเย็นวันนี้นะคะ วันที่ 17เนาะค่ะ17นะคะ วันนี้วันที่ 17 มกราคม2566นะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะนี่ค่ะ อาจจะมีแสงละเลือนิดๆนะคะ เพราะว่าตะวันกำลังตกดินนะคะ ตอนนี้ก็สวยงามมากๆนะคะ ก็อยากให้เห็นอยากให้ชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่ดูนะคะ ทางเข้าป่าแต่ดิฉันไม่ได้เข้านะคะ แต่เอาความสวยงามเอาความสมดุลของธรรมชาติมาให้ดูในยามเย็นๆเนาะบางทีพวกเราก็ยังจะต้อง ดูการเย็นตา เย็นกาย เย็นใจนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กับบรรยากาศดีๆ มีให้ชมกับความสมดุลทางธรรมชาติ ที่งดงามต้นไม้ใหญ่เป็นร่มเงา เราต้องอนุรักษ์เอาไว้เพื่อความสวยงามนะคะนี่นะคะทุ่งนาบ้านเราแล้วก็ทุ่งป่า หรือที่ที่มีเขาก็ล้วนแล้วแต่สวยงามทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะความสวยงามที่เรา ไม่ต้องออกแบบอะไร แต่เราก็มีสุขใจทุกครั้งที่เราได้มาใช่ไหมคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆนะคะนิชาก็อยากให้เห็นบรรยากาศแบบนี้ความสุขของพวกเราค่ะ